ต้นเดือนที่ผ่านต้นเดือนกุมภาเนี่ยนะฮะ ในเพจของเราอะ Mission to the Moon เนี่ยนะครับเราก็มีการเขียน คำถามสั้นๆอันหนึ่งนะฮะบอกว่าถ้าไม่ติดเรื่องเงินและความสามารถจริงๆแล้วคุณอยากทำอาชีพอะไรมากที่สุดน่าสนใจนะฮะทีมงานก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเรามารวบรวมแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอมเมนต์เนี่ยมี grouping อะไรบ้างนะครับเราดึงคอมเมนต์ประมาณ 1,300 คอมเมนต์มานะฮะเพราะว่าคอมเมนต์บางอันก็เป็นแท็กเพื่อนอะไรแบบนี้นะฮะก็เลยไม่ได้ดึงมาแต่คอมเมนต์ที่เป็นการตอบเลยเนี่ยนะฮะที่เราดึงมาเนี่ยนะครับ อันดับหนึ่งเลยเนี่ยนะฮะอันดับหนึ่งเลยเนี่ยที่คนอยากทำมากที่สุดเนี่ยคือนะครับนักเดินทางหรือว่านักสำรวจ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะอันนี้มันเป็นได้ตั้งแต่นักผจญภัยนะครับนักเดินทางนักท่องเที่ยวเที่ยวรอบโลกบนบกใต้น้ำอวกาศเลยนี่ครบเลยนะฮะอันดับที่2เป็นอาชีพตระกูลวิทยาศาสตร์นะน่าสนใจนะอันนี้ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับประมาณสัก 7% ได้เนี่ยนะฮะอาชีพสายวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมีพวกนักวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์นักบินอวกาศ หลายคนบอกว่าอยากทำงานกับ NASA นะครับพวกสำรวจดวงดาวต่างๆพวกนี้อันดับที่3คือนักดนตรีครับนักดนตรีเนี่ยก็หมดเลยฮะนักดนตรีตั้งแต่เป็นโปรดิวเซอร์นะครับ ไปจนกระทั่งถึงนักร้องนะครับเป็นดีเจเป็นนักเปียโนเป็นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับอันดับที่4คือเกษตรกรฮะปลูกผักทำฟาร์มแบบ เลี้ยงสัตว์อยู่บ้านอะไรแบบนี้นะฮะกลุ่มนี้เวลาไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยเราจะให้ความรู้สึกว่าจริงๆเขาอาจจะชอบชีวิตที่สงบแล้วก็รู้สึกว่าหนึ่งในการทำให้ชีวิตมันเรียบง่ายหรือสงบคือการไปทำฟาร์มอยู่ต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าทุกคนไปดูเนี่ยนะครับข้อที่5คือเลี้ยงสัตว์นะฮะอันนี้เลี้ยงสัตว์เนี่ย ก็เลี้ยงแบบทำเป็นอาชีพเลยก็อาจจะไม่ใช่เป็นเฉพาะสัตว์ของตัวเองก็ได้นะครับ รับเลี้ยงสุนัขเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ไปจนกระทั่งเลี้ยงแพนด้าก็ยังมีอันดับที่6คือครูครับ นะฮะข้อนี้น่าสนใจมากเพราะว่า หลายท่านที่ระบุมาเนี่ยบอกว่า ไม่ได้แค่อยากเป็นครูเฉยๆแต่อยากไปช่วย เด็กๆที่ได้รับโอกาสทางการศึกษาน้อยนะครับเช่นอยู่ในพื้นที่ห่างไกลอันดับที่7ครับอยากทำร้านกาแฟคาเฟ่เบเกอรี่ตระกูลแบบนี้นะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะทำอยู่แล้วด้วยนะตอนนี้นะฮะข้อที่8คือเชฟและนักชิมนะฮะจริงๆไม่เหมือนกันเลยนะคือเชฟคือทำอาหารให้คนอื่นกินนักชิมกินชิมอาหารของคนอื่นใช่ไหมฮะแต่ว่าผมรวมมาด้วยกันแล้วกันเพราะว่า มันเป็นความชื่นชอบด้านอาหารบางคนก็อาจจะอยากทำบางคนก็อาจจะชอบกินอะไรแบบนี้เป็นต้นข้อที่9คือบุคลากรทางการแพทย์นะฮะ หมอพยาบาล อะไรอย่างเงี้ยนะครับจิตแพทย์นะครับ ข้อที่10คือนักนอนมืออาชีพนะฮะซึ่งมีคนคอมเมนต์นี้เยอะมากนะครับถึงติดท็อป 10 ของเรานะฮะคือ เหมือนกับเช่นแบบรีวิวเตียงนอนอะไรแบบนี้นะฮะหรือว่านอนเฉยๆก็ได้นะครับแบบคือมันเคยมีคอนเทนต์อันหนึ่งไม่รู้จำได้ป่ะที่บอกว่าหน่วยงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะรับสมัครคนไปลองนอนอะทำพวกแบบ test เกี่ยวกับการนอนเนี่ยนะครับนอนเฉยๆก็ได้ตังค์อะไรประมาณนี้นะฮะอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็จะมีนักโบราณคดีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ นักออกแบบโมเดลนะครับ ครูฝึกโลมาและอื่นๆอีกมากมายอันนี้คือเราดึงมาจากแทบ 1,300 คอมเมนต์นะฮะจริงๆมันมีอีกอะนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ทีมงานก็บอกว่าเอาประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แล้วผมเองก็อยากแชร์ส่วนตัวเหมือนกันว่าคือผมเนี่ยถ้าไม่ติดเรื่องอะไรเลยเนี่ยนะครับอยากเขียนหนังสือแบบจริงๆหลายก็เคยเล่าให้ฟังหลายทีแล้วเนาะในพอดแคสต์ว่า อยากเขียนแบบนิยายอยากเขียนอะไรเงี้ยก็คือ ไม่มีแรงกดดันเรื่องเงินไม่ต้อง สนใจว่าจะขายได้หรือเปล่านะฮะนั่นคืออาชีพที่อยากทำจริงๆนะครับคือมันอาจจะเป็นคำถามแบบฟังดูขำๆตลกๆเวลาเราเห็นโพสต์นะครับใน Facebook อย่างเงี้ยแต่คำถามนี้มันชวนให้เราจินตนาการเหมือนกันว่า เฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย อะไรจริงๆที่ทำให้เรามีความสุข นะฮะ คือเราอยากทำอะไรจริงๆคือบางทีเนี่ย เรารู้สึกว่าบางทีเราคิดนะเรารู้อะว่าเราอยากเริ่มคิดแต่มันคิดแล้วมันก็จบแค่นั้นเพราะเรารู้ว่าเราทำไม่ได้ตอนนี้จริงๆความจริงก็คือว่าเฮ้ยเราเป็นได้นะ แต่อาจจะไม่ใช่ในสเกลที่เราอยากได้ในตอนแรกก็ลองทำเล็กๆก่อนไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้น